สวัสดีครับวันนี้พามาชมเทน่าหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นรถ ปั้นใหม่ทั้งคันเลยนะ เก็บสภาพใหม่ทั้งคันเลยนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ ดูชุดบนนะ ชุดบนพวก ปั๊มบนเบิกใหม่นะครับก็มีไลน็อตเลดมาแล้วนะครับไลน็อตเลดสวิตช์แฮนด์เปลี่ยนใหม่นะครับมือคลัตช์ใหม่นะกระจกเบิกให้ใหม่นะครับกระจกแท้นะแล้วก็ หน้าใหม่ดูระบบไฟเลย ระบบไฟติดครบนะครับไฟเลี้ยวไฟบอกสถานะขึ้นหมด น้ำเกน้ำมันเกความเร็วใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับให้ดูไฟเลี้ยวนะครับอ่าไฟเลี้ยว แต่ดังนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาติดครบนะครับ ดู ดูรายละเอียดด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ก็ มี เก็บงานเก็บสีมาเรียบร้อยนะครับก็ เบิกบังโซ่บังสเตอร์ใหม่นะครับขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่อยู่ครบนะครับ ชุดโซ่สเตอร์ เป็นชุดโซ่สเตอร์สี่หนึ่งห้านะครับเบิกใหม่แล้วก็ชุดล้อนะเป็นของโยโกนะครับล้อโยโกนะ ยางใหม่นะครับหน้าหลังเลยขึ้นล้อใหม่หมดนะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีปั๊มเป็นปั๊มแต่งนะครับปั๊มนิชินแต่งนะ ขาอะไรก็ของเดิมนะครับเก็บสี ก็ท่อเป็นท่อเดิมนะครับมีกันร้อนให้ครบนะครับ คันสตาร์ทเดิมเครื่องสเต็ปเครื่องเป็นลูกเดิมนะครับลูกเดิมไซส์ห้าสิบนะเจ้าของแจ้งมาอย่างนี้ชุดสีเบิกใหม่ทั้งคันนะครับ เงาเลี่ยมๆเลยนะ คันนี้ ทู ที แยกนะครับ ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าดิสนะครับปั๊มแต่ง มีอะไรเก็บน็อตเลดมาจานเดิมนะครับล้อก็โยโกนะครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องให้ฟัง สักนิดหนึ่งแล้วกัน เข้ามา เข้าข้างหลัง เครื่องให้ฟังนะครับอืมโช้คหลังเบิกใหม่นะครับโช้คหลังเป็นของ วาย เอส แท้นะครับ ว าย เอส แท้เบิกใหม่เลยนะ เดี๋ยวเครื่องให้ฟังนิดหนึ่ง นี่เครื่องเย็นๆเลยนะครับ เดินเบานิ่งๆครับคันนี้ เดินเบานิ่งๆเลย ไม่สูงไม่ต่ำใช้งานได้ครบนะครับ โอเคประมาณนี้ท่านใดสนใจก็คันนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมีเอกสารเล่มนะครับเล่มเขียวนะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สี่ เก้า สอง นะครับดูรถได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะขอบคุณครับ